Henshin
เย้
仮面ライダーリバイス Darkcha Hero 仮面ライダーリバイスいらっしゃいませของดีเข้ารับสู่ Darkcha Hero วันนี้เราจะมาเล่น Rider Revice DX ก่อนนะคะสำหรับ Rider Revice ทีนี้ก็เผยโฉมแล้วก็ใช้มาได้สักพักแล้วนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าดีไซน์ตัวเนี้ยมันจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะคะกลับมาสีชมพูอีกแล้วนะคะก็เป็นไรเดอร์คนที่สามนะคะที่แบบใช้สีชมพูเป็นหลักนะคะในการแปลงร่าง แล้วก็เป็นตัวที่ครบรอบห้าสิบปีนะคะก็ก็คือเป็นไรเดอร์คนที่สามเองนะคะก็แปลงร่างของใช้พลังของรุ่นพี่ได้แล้วแหมเองเป็นแค่ไรเดอร์คนที่สามนะใช้ได้แล้วเหรอ มันจะอวยไปหรือเปล่าแต่นี่นะคะก็เป็นที่มาของรีวายเขาค่ะแล้วครั้งนี้เราจะ review คนเดียวไม่ได้ในเมื่อพระเอกเขามีคู่หูแล้วก็ต้องมีคู่หูกับเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหมไว้
ใช่แล้วคู่หูเราจะทำให้ดีที่สุดเลย <laughs>
แล้วก็อดคิดไม่ได้นะกับหน้ารีวายเนี่ยมันเหมือนกับ วี วีอาร์เวน
เอ้ย เหมือนตรงไหนฉันหลอกกว่าตั้งเยอะไม่จริงหรอก
เอามาดูในตัวกล่องของ DX Revice กันดีกว่าค่ะนี่ก็ เหมือนตาม DX นะคะ เขาก็จะบอกวิธีเล่นว่าเล่นยังไงบ้างนะคะ ด้านหลังกล่องนะคะก็จะบอกวิธีแปลงร่างนะคะนี่ก็คือปกติเลยใส่ขวดเข้าไปแปลงร่างปกติ แล้วก็พอใส่ปุ๊บก็แปะก็ใช้ทำให้ตายไรเดอร์คลิกได้ฮะร่วมกับไว้นะฮะแล้วก็แบบสองนะฮะซึ่งอันนี้ต้องกดที่ขวดก่อนนะฮะแล้วก็จะกลายรวมร่างเป็นไดโนเสาร์นั่นเองนะฮะรวมร่างกับคู่หูของเรานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น part เสริมนะคะที่ เอาไว้เล่นกับเข็มขัดนะแล้วก็พวกตัวใส่เข็มขัดอาวุธอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าทางเราไม่มีค่ะ
ไม่เห็นจะยากเลยรุ่นพี่ก็ซื้อเพิ่มสิ
<laughs> <laughs> ก็เขาไม่มีเงินเว้ย ค่ะงั้นเรามาแกะกล่องข้างในกันดีกว่า นี่ของของรีวายสีสวยมากเลยนะคะผู้หญิงผู้หญิง <laughs> นี่ที่สแตมป์ปั้มเป็นรูปไดโนเสาร์ แต่ว่าก่อนที่เราจะเล่นเราต้องทำความสะอาดก่อน อืมเราเป็นถึงพนักงานทำความสะอาดนะเราต้องดูแลความความสะอาดเข็มขัดให้ดี พูดถึงเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาคิดเก่งนะคะที่แบบว่าเออเอาพวกสแตมป์พวกแปะอะไรเงี้ยเอามาเป็นอุปกรณ์แปลงร่างได้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะ genius จริงๆนะคะ แหม ว้าวสีสวยมากเลยนะการลงสีนี่ดีมากๆเอาละ มาเริ่มการแปลงร่างดีกว่า เวลาแปลงร่างนี่เหนื่อยนะต้องถอนหายใจ <laughs> เพลงมันมาก แปลงร่าง อุ๊ยใส่ไม่ได้อ้าว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ค่ะเธอนะคะ henshin อ่ะใส่ไม่ได้ใส่ อ่าได้แล้ว เป็นรีวายแล้วใช่ไหมคู่หูนายเปลี่ยนร่างแล้วสินะ
ใช่แล้ว ตอนนี้ power up เต็มที่แล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวยเหลือเกิน
ก็มันก็ไม่ได้มีแสงอะไรเนาะแล้วก็เห็นเป็นตาไดโนเสาร์อย่างนี้นะก็เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งเนาะ เอาละมาใช้ท่าไม้ตายดีกว่า ไรเดอร์คิกไปเลยคู่หู ยา เย้ จับไฟไฟ
ลูกเตะเรามันสุดยอดจริงๆเลย โอ้โห
โอเคคราวนี้นะเรามาดูในแบบ รวมร่างกับ
จะได้รวมร่างกันแล้ว
คู่ห
ตื่นเต้นจังเลู ย โอ้ my god
อ้าวเริ่มเลย พอเราจะรวมร่างฮะเราต้องกดปุ่มตรงนี้ค่ะ เฮ้ย รวมร่างรีมิกซ์ อาจู
โอ้มาอยู่ตรงนี้เลยเหรอช่างหอมจริงๆเลย
ดมก้นทำไมไอ้โรคจิต
โอ้ก็รุ่นพี่ผมรวมร่างเองแท้ๆเลยแล้วมาตบผมทำไมเนี่ย
ก็สำหรับวันนี้นะก็จบไปกับการ review Mask Rider Revice แล้วนะคะก็ของมันมีอยู่แค่นี้นะแล้วก็ทำได้แค่นี้นะคะถ้าอยากได้อาวุธเสริมอะไรเราก็ต้องไปหาซื้อกันเอาเองฮะตามการตลาดของบันไดเขาค่ะแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะจบแล้วอ่ะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Darkcha Hero ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะอุดหนุน Darkcha Hero เยอะๆสำหรับวันนี้บายบายさよならありがとうございますเย้
ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะ ไม่เอาใช่เอาแต่ดูเฉยๆ นานๆจะมีผู้หญิงมา review ไรเดอร์นะเว้ย ถ้าไม่กดแล้วก็ฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลย กดสิวะ กด